สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เรากำลังมาถึงยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคนเขากำลังแวะกินข้าวนะครับ
โอ้ยยังน้อยอีนี่
โอ้ มีตัวหมานตัวดีหรือยังเอ่ย
ศูนย์ศูนย์
ฮะ
ศูนย์ศูนย์
จริง ๆ เหรอ ของใครเนี่ย
ก็เป็นตาออกเด้อเลขตัวนี้
ของพี่ค่ะ
นี่ นี่เป็นตาออกแห้งตัวนี้
ของคุณปู่เซนตาคลอสเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เดียวนั่นล่ะสองหานล่ะ
อ๋อคุณลุง คุณลุงซื้อเลขอะไรอะครับ
ฮ่อฮ่อฮ่อ
ฮ่อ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 
ซื้อไปทัวร์มาไล่แจกยา
ศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าสี่ห้าเก้าเก้าเจ็ดงวดนี้แลนเก่าไปเลยเพียวแลนไปเลย
แล่นไปเลย
แลนไปเลยแลนเก่าไปเลย
มักเก้ากับเจ็ดงวดนี้
เน้นๆเลยบ่
แม่น
อันนี้เลขดังอาจารย์น็อต
ค่ะ
แต่มาตรงกับเลขอีนี้บัดนี้
เจอเลขอาจารย์วัดหน่อยเป็นไร เก้าสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เก้าเจ็ดพี่น้องเลขสี่ตัวนี้ล่ะเรียนเอาเลย <coughs> ดูเวลาสิจ้าพี่
ซื้อถิ่มไว้เล่นๆเนาะเลข
เจ๊แก้มสกาวเกิร์ลกินข้าวหรือยัง เอ้า อิ่มแล้วเหรอ ตัวใดอีก หวยออกสามสิบธันวาคมหกหก
แล้วครับจะพอ
เหลือชุดเดียวสุดท้ายด้วย
สิบล้านเลยเหรอ
นะ
เพิ่งลดเมื่อเช้าเลยจากสามพันสองพี่เอามาสองชุดน่ะเหลือชุดเดียว
ซื้อติล่ะข้อยเป็นน้องเจ้าผู้หนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
เลขอะไร
อันนี้หกร้อยบาท
ร้านเค้กนี่เปิดกี่โมงครับ
เออเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วจ้ะ
ซื้ออายุใส่ปีใหม่กันนะ
เท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบสองเตี๋ย
โอ้ยปีกองก่อย
สามสิบหก เออสื่อแน่มันกำลังปังช่วงนี้
หกร้อยหรืออะไรไม่รู้นะ
เจ็ดร้อย
ชุดใหญ่ไม่มีเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยหนาว
หนาว
แต่เมื่อคืนอากาศแบบพอดีเนาะ
ใช่
ไม่ร้อนไม่หนาว
อ่ะแค่นั้นแหละครับ
ค่ะเงินเลยนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวเราไปดูเค้กก่อนว่า
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
พี่รักซื้อเค้กอะไร พี่น้องเห็นเลขเด็ดไป
เนี่ยอย่างนี้ไม่มีใครเกิดเลยเหรอเค้ก
Hello good morning อุ๊ย
เค้กน่ากินมาก
มีแต่เค้กน่ากินมากไม่มีใครเกิดเลยเหรอ
เค้ก ไม่มีใครเกิดเลยเหรอวะเออตอนมีคนเกิดกูหาซื้อยากมากเลยดูเค้กน่ากินมากเลยอะ
อุ้ยซื้อไปกินเองสิ
เหรอ
ใช่จ้า
ซื้อไปซื้อซื้อไปกินได้ซื้อนี่นะ
อุ้ยอันนี้น่ากินจัง
น่ากินทุกอันเลยอะดูสิดูสิ
ช็อกโกแลตฉันชอบเค้กช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
หาอะไรไปขบเคี้ยวเล็กๆก่อน
นี่ไงขนมปังกระเทียม
No
โอ้ I don't like เหรอ อุ้ยนี่ไงพี่
โอ้ย
หนูไม่ได้เป็นโควิดนะพี่ หนูเป็นไข้หวัดเฉยๆ
เห็นเป็นรถติดว่าจะจะสอบกัน
นี่ไงนี่ไงพี่ละนมสตรอเบอรี่เนี่ย
เอาไปแล้ว
เป็นโยเกิร์ตนะคะ
ใช่มันเป็นโยเกิร์ตเอาไปแล้ว
น้ำทับทิม เรียกไม่วัดก่อน มานี่ มานี่
แม่เกิดให้หน่อยนะ
ฮะ
ฉันฉันฉันอยากฉันอยากเกิดอะ
เนี่ย
เธอซื้อเค้กก่อนวันเกิดให้ฉันหน่อยเนี่ย
มีแต่เค้กน่ากิน
เนี่ยเอาเนี่ยอันนี้ก็ได้
น้ำก็น่ากินอะ
Happy Birthday ได้ไหมนี่
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
นั่นน้ำองุ่นขาวอะโลเวล่าน่ะทับทิมอะโลเวล่าน่ะ
ซื้อซื้อมาต่อให้ฉันหน่อยเนี่ย
เธออยากกินตอนไหนอะ
คิดตอนนี้เลย
ก้อนเท่าไหร่ปอนด์เท่าไหร่
เอาอันเล็กเนี่ย
เอออันเล็กอันนี้หกร้อยเก้าสิบ
อุ้ยมีอันละสี่สิบเก้าบาทเลย
โอ้ย
โอ้ยเบิง
เธอมาอยากกินอะไรตอนนี้
ก็ฉันอยากเกิดตอนเนี้ย
เกิดก้อนเล็กๆไม่ได้เหรอเนี่ยส้มๆเนี่ย
โอ้ยไม่ของเขา
ร้านเพิ่นบอกใหญ่หนึ่งสิมาให้
เดี๋ยวของเขา
โอ้ย
เขา
ซื้อตุ๊กตาพี่เขาได้ไหมอยากกินตุ๊กตา
อันนี้ก็น่ากินแม่อันเนี้ย
แม่มันใหญ่ไป
อันนี้เนาะแค่นี้เนาะ
Toffee cake fruit cake
สามบวกหนึ่งมีเลย
สองขวบหนึ่งเหรอคะ
โอ้ย
น่ากินมากเลยแม่
Black Forest
เนี่ย
หน้าบลูเบอร์รี่
โอ้
อ๋อ
ไม่ซื้อเลยเราซื้อเลขให้เลยนะพ่อ
เนี่ยทุกคนแต่ว่าเอกน่ะเคยแบบ เอกน่ะเคย
ซื้อนี่ฉันก็ไม่รู้
ทำขนมเค้กนะ
รู้กับฉันไงเธอ
เอกเคยเห็นงานอยู่คาเฟ่
เดี๋ยวฉันไปนั่ง
เอกอะเฮ็ดเค้กเป็นน้ำเด้
ทำไมไม่เรียกเลือกกินเป็นหลายๆอันวะนี่
เนี่ย อันนี้ก็เคยทำครับ
ฉันเดี๋ยวได้ฉันไปนั่งอยู่นั้นเธอซื้อเขาไปไป
Black Forest Cake ก็เคยทำแต่ว่าร้านเอกทำเป็นสีแดงเพราะอันเนี้ยเขาทำเป็นหน้าบลูเบอร์รี่
ต่อ นะโอเคเดี๋ยวฉันไปนั่งอยู่ร้านนะ
นี่
เดี๋ยวฉันจ่ายนี่ก่อนนะ
บราวนี่ชีสเค้กอุ้ยพี่ร้านฉันฝากซื้ออันนี้หน่อยพี่
เออไม่ต้องเข็นหรอก
ที่ไหน
บราวนี่ชีสเค้ก
เอานี่เหรอ
ใช่
นะไม่ต้องเข็นหรอกนี่ซื้อเองก็กิน
อร่อยมากตอนที่เอกทำอยู่ร้านเอกทำอร่อยมาก ฝีมือเอกจังสีเลย
ไม่แดก
บ่
ไป
เลย
ได้โม
เลือกมาได้หลาย
ตอนหนาบ่ได้ล้างเลยพี่ดอกเขาว่ากันเศษหนา
โอเค
มันซื้อได้เยอะเนี่ย
เบิ่หลักข่อยบ่ได้เศษหนาน้ำมูอยู่
โอเค โอเค
thank you นะจ๊ะพี่
เนี่ยซื้ออย่างนี้ไปกินหลายๆอันดีกว่า
ครับครับครับงั้นเอาทุกทุกอย่างอย่างละชิ้นเนาะ
ครับครับ
เอาตะกร้ามาทั้งนั้นน่ะ
ป้าป๋า
เอาพี่ครับเอาหมดตู้โอ้
นี่คุกกี้ เดี๋ยวไปสั่งข้าวรอนะพี่ เผื่อน้องๆด้วยนะจ๊ะ พี่ๆทั้งสองคน thank you thank you กินอะไรกัน ข้าวขาหมูกับก๋วยจั๊บ
ใช่
อร่อยไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ก๋วยจั๊บอร่อย
พี่กินอะไรจ๊ะ
บอ
ก๋วยจั๊บกับผัดกะเพรา
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บกับ
มีผัดพริกแกงไหมครับ มีหมูกรอบไหมครับ เอาผัดพริกแกงหมูกรอบครับ ไม่เอาไข่ดาวครับเอ้ยเอาไข่เอาไข่ดาวด้วยครับ เอาสุกกลางๆนะครับ พี่วัดแกสั่งอะไร
ยังไม่ได้สั่ง
หรอ เดี๋ยวเดินไปถามก่อน เอ้ยเดี๋ยวให้แกเดินมาสั่งเองดีกว่า
มันชอบกวางน้อยเหรอ
ใช่ไอ้ตากวางน้อย อันนี้หยิวเป็นคนแต่งหน้าให้นะครับทุกคน
อืม
ตอนกลางคืนก็เป็นกวางอยู่นะ แต่ว่าตอนเช้ามาจับสะเก็ดเป็น
ว่าเขาจริง
เป็นขี้กากแล้ว
ว่าแม่ไปเกลี้ยน
เออเป็นเกี้ยนแล้วอะ เกี้ยนลมด้วยนะเพราะว่าหน้าหนาว เป็นเกี้ยนลม <coughs> พี่ดอกเบื้องเน่เขาจะว่าข่อยเป็นเกลื่อน เออแต่ว่าหน้าหนาวมันก็เป็นเกลื่อนลมเด้นี่เนาะ แบบเอ้าจริงๆเจ้าผู้ผู้เฒ่าคนผ้าเอิ่นไหมที่แบบตอนน้อยๆแบบไปโรงเรียนอะไรแบบว่า เหมือนมันหนาวแล้วแบบมันแตกเขิบเป็นสีแล้วก็แบบเป็นขุยๆ
ว่าแม่น้องน้ำลายเหรอ
ผู้เฒ่าผู้ก็เป็นเกลื่อน แล้วก็ไล่มาทา
เออ
เคยไหมอุ้ยตอนอยู่น้อยๆแบบบ่บ่รู้จักทาครีมด้วยเจ้าเขาก็แบบว่า ไปเปิดน้ำก๊อกแล้วเอาน้ำมาลูบแขนลูบขา
แห้งแตกครับแบบเลย
พอมันแตกมันแตกแล้วแบบว่าไปเอาน้ำไปเอาน้ำในก๊อกเปิดก๊อกน้ำนี่แล้วก็มาลูบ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 มาที่นี่อะ
ที่ไหนได้ถึงน้ำเย็นน่ะมันแตกแล้วก็
แล้วก็หน้าหนาวนี่คันคาบใดครูบอกว่าไปสอนนอกห้องแล้วก็ไปนั่งตากแดดนี่อุ้ยม่วนม่วน
ชอบ
ได้กันเคยเคยอยู่ใช่ไหมเออแต่แบบว่า
แต่ว่าเรียนไม่รู้เรื่องแล้วจริงๆอะ
ส่วนมากจะไม่ได้เรียนครูจะพานั่งคุยเรื่องเฉยๆเนาะมันสนุกก็คือแบบ ไปนั่ง
เอกอันนี้น่ากิน
นั่งเอา feel ตากแดดหลายกลัวแล้วก็แบบบ่ได้หนาวนะ แต่ว่า <coughs> วีซ่านอนในห้องก็คือหนาว
จ้า
แค่นี้แหละพี่น้อง อะ คลิปนี้ก็น่าจะน่าจะได้เวลา 8 นาทีแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องลำลาไปก่อนพี่น้อง เย็นนี้ไปเจอกันที่วัดแม่ย่าซอมนะครับ อ่าอำเภอยังก่อน
ของหา
อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วนะครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ
เดี๋ยวแพง
เป็นวง
เพชรบ้านแพง เสียงกระสีแหงเลยจังหน่อยพี่น้องว่ามีงานซูมือ แล้วก็อากาศแบบนี้นะครับ เสียงยังไม่ปกติเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว บ๊ายบายครับ。